สวัสดีครับกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับผม มาพอกันยามมื้อวันเสาร์ครับมื้อนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มื้อนี้อยู่ตอนนี้อยู่บนถนนมิตรภาพ นะครับอุดรหนองคาย เป้าหมายก็คือสิไปหาซื้อหนูอบโอ่งครับ คิดอยากกิน หนูอบโอ่ง ก็เลยให้นายหนวดพาขับรถออกมาหาซื้อนะครับ ซื้อไปกินข้าวเที่ยงนะครับ
ขอให้ ขอให้เปิด
ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเปิดหรือบ่นะครับเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันเสาร์ นะครับ ครับมื้อนี้เอาร้านน้อยมานำร้านน้อยใบเตยขี่รถมานำนะครับ ออกบ้านใส่แมนในจักหน่อยนะครับนี่ครับนายหนวดอีสาน
สวัสดีครับ
จะพากันมาหาเบิ่ง ว่าบ่ถนัดเนาะอยู่ในรถเนาะดอก อ่า เอามาซื้อซื้อหนูนะครับ หนูอบโอ่งก็เป็นหนูเลี้ยงนะครับ อ่า เสิร์ชเบิ่งใน Google เพิ่นก็บอกว่าอยู่ หนูอบโอ่งอุดรนี่มันจะอยู่ในเส้นทางอุดรไปหนองคายเนาะอยู่ในเขตของอำเภอเพ็ญนะครับ อ่าตอนนี้เฮาก็ขี่ไปเรื่อยๆก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
ใกล้ฮอดแล้ว
หนูอบโอ่ง แต่เบิ่งอยู่ในนั่นเพิ่นที่ขึ้นป้ายป้ายอ่าป้ายชัดเจนป้ายบักใหญ่เนาะครับป้ายไวนิวโตบักใหญ่ นะครับ ใบเตยกินหนูไหม เว้ยหนูแซ่บเด้ <laughs> แซ่บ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 ปูมักคัก <laughs> บ่เคยกินเด้ เคยเคยเห็นหนูไหม เคยเห็นเห็นตัวหนูไหม มันวิ่งวิ่งอยู่กลัวกลัวหรือว่ายังไง
อันนี้อยู่ห้องครัว
เห็นให้วิ่งอยู่ห้องครัว <laughs> อันนั้นมันหนูหนังกับหนูบ้านบ่อ อันนี้เป็นหนูเลี้ยง
น่าจะใกล้ฮอดแล้วครับต้องแล้ว
แล้วใกล้จะฮอดว่าใกล้อยู่แถวนี้เบิ่งครับ
อาจจะแม่นเพราะทางหน้านี่จะเป็นหมูหัน
อยู่ทางไหนมีหมูหันก่อนที่จะฮอดอ่า ร้าน
ร้านหนู
กาฬสินธุ์กุ้งเผาของไอ้เผยป่านินทองนะครับ เนี่ย
พูดเห็นแวบๆอยู่ไหนแม่นบ่
อันนี้เป็นหมูหมูอบโอ่งเห็นบ่
หมูหัน
หมู
ครับ
หมูหันเนี่ยใช่หมูหันเขาจะเอามาหันอยู่แถวเนี่ยแถวมีต้นไม้อ่ะ เนี่ย นี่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 ที่ นี่ได้หมูหันเขาจะเอามีอยู่แต่ว่าหนูอบโอ่งด้วย หุ้ม
หนูสิเลยไปอีก
ที่นี่
สีชมพูพุ่นน่ะ
สีชมพูเห็นบ่
อาจจะแม่นรถสีน้ำเงิน
อ่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นหมูหันครับในร้านหมูหันขายอยู่ประจำเลยเนี่ยโอ้
โอ้หมูหมูบ่เปิดหนูเปิดอยู่เปิด
หมู โอ้ยหนูหนูเปิดเปิด <laughs> นายเดียวน่ะดีใจ <laughs> เออ
โอ้รถเราก็เท่ว่ะ
หนูนา หาอบโอ่งอบโอ่งอบโอ่งโอเคครับ
โอ้ย
อ่ะ
ไป
เดี๋ยวจะเอ่อเดี๋ยวหนูหนูหนูไม่ไม่ลงไปก็ได้นะ
หนูอยู่รอวันนี้ก็ได้
หนูเอาข้ามข้ามขาปูไป เดี๋ยวจะเออแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาลงไปซื้อนะครับอ่ะ
เดี๋ยวลง
สวัสดีครับ พอดี หางหมูอบโอ่ง
ครับผมขายจังไหนครับพ่อ ตัวละร้อยห้าสิบ
ตัวละร้อยห้าสิบ โอ้โห ขอชมหน่อยเด้อ โอ้นี่ครับ
มีหางมีหางพร้อมหาง
หนู มีหาง
หางหมู
หางหมูด้วยใช่ไหม
เอาจะหางวะ
อันนี้เอาเอาเอา
อ่านี่หางหนึงแล้วก็
โอ้อันนี้ โอ้หลายเลยครับมาขายซุมื้อบ่ครับเนี่ย
มือครับผมหนูสดก็มีครับ
หนูสดก็มี โอ้คักเลย
หมูชำแหละ
อันนี้จะอยู่ทางออกหนองคายครับผมก่อนแยกบ้านผือ
ก่อนเอาฮอดแยกบ้านผืออยู่แม่น
ก่อนแยกบ้านผือห้าร้อยเมตร
แม่นล่ะนี่นี่นี่เลี้ยวเลี้ยวเห็น ทางแยกบ้านผืออยู่นี่ครับ เอาสองตัวแล้วก็เอาหางตัวหางหนึ่ง
เอาเอาเอาหางไงเนาะหาง
ครับเอาหางใหญ่หางใหญ่เท่าไหร่น่ะ
แบบนี้ครับ
ครับเอาหางนี่แล้วก็เอาหนูตัวหนูสองตัว
เอาบ่ครับผม
ครับ
รับบ่พ่อ
ซับตัวหนึงหนูซับ
ครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งบ่สับครับ นี่ครับหนูนาอบโอ่งติ๊ก
โทรถามเพิ่นได้ก่อนนะครับผม
นี่ครับเบอร์โทรเบอร์โทรเพิ่นโทรถามเพิ่นก็ได้ว่าเพิ่นมาขายหรือบ่มาขายนะครับอ่านี่ครับ มันเป็นความอยากของผมเองนะผมผมอยากผมอยากนะครับ นี่สวยๆนะครับหนูอบโอ่ง สะอาดสะอาดนะครับหนู
ผมแจ้งให้นะ
หนูเลี้ยงเองบ่ครับ
อ่าหนูฟาร์มครับผม
หนูฟาร์ม
รับมาครับ รับมาผมมีหน้าที่ เป็นพ่อครัว
เป็นพ่อครัวละมากบขาย
ครับผม
ขายโดนบ่ครับ
ได้สามเดือนนี่ครับ
อ๋อเพิ่นมาขายอยู่นี่ได้สามเดือนแล้วครับ มาขายซุมื้อเนาะ
ซุมือครับพ่อ
โอ้ครับครับ
แต่มือเลขออก อาจจะประมาณ
โอ้ <laughs> ครับ
แม่นอยู่ดอกครับเป็นเงียบ
แม่นเจ้าของซื้อเลขรุ่นเลขกันนะ
โอ้เยี่ยมเลยครับมา มาหาซื้อ
ที่ช่องไหนเนาะครับ
ช่องปู่กับหลานน้อย
คุณเมื่อปู่กับหลานหน่อยนะครับเออ
โอ้เนี่ยครับครับครับดีครับโอ้หลายเนาะเนาะ
งานครับ
ยูทูบเบอร์
ครับตอนนี้ก็ได้เรื่องเหรอครับเราเพื่อพอเครื่องชั่วโมง
ครับ
ครับ
ครับผมเนาะ
ครับผมครับผม
อยู่ไสล่ะครับในบ้านเฮานี่บ่
นี่นะครับอยู่ตามว่า
บ่
คัดขามครับรอคัดขาม ชิมไหม
มา ชิมบ่ อ่ามาแล้วชิมกับนี่เลยนะ เอา
ชิมได้แล้ว
เอาขาเอาขาขามาชิมจากขา
ครับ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 ขาละขาเลยครับ
เดี๋ยวหยิบมาเลย
เอาเลยเนาะ
เดี๋ยวครับจะมา ชิมนะครับชิมชิมดูหนู นะครับ
ดูนี่ยังก่อน
กัดกินเพื่อนางกินเลย หอม
เป็นไงเนาะครับรสชาติ
หอมครับ เอาหยิบเดี๋ยวทั้งนั้นดึงดึงเอาคนละเครื่องเดี๋ยว
ไม่ได้กินหลายปีแล้วเด้ แล้วพ่อกินอยู่ทุกปี
กินอยู่ เป็นมันเป็นหนูหนูบ้าน
ทำดีเนาะ บ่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 แม่นแห้งไปเลย สุดยอดเลย
อ่ะ กรอบนอกนิ่มใน หอม อ่ากระเทียม พริกไทยกับเครื่องอบเครื่อง
สมุนไพร
เอามามาอบอบใส่ในโอ่งนะครับ ก็คืออบลงในโอ่งเอาเตาตั้งข้างล่างแล้ว
เชิญชวนนะครับเด้อ เอฟซีทั้งหลาย
<laughs>
เอฟ ซี ของช่องนี้ ถ้าผ่านมาเส้นนี้
มา <laughs>
มาแวะได้ครับ หนูสดก็มี ถ้าอยากไปออม ไปผักไส้บ้านเฮาเนาะ
คันอยากเอาไปอ้อมหนูสดหนูคั่วให้เรียบร้อยลกขนเรียบร้อยนะครับ
เนี่ยแล้วใส่เบื้องพ่อนี่หนูสดนี่
โอ้ครับ มึงสังเกตไอ้
ผมสีชมพู
ล่มเต้นสีชมพูนะครับเต้นสีชมพู
สังเกตมาสด้าครับสีสีฟ้า
<laughs> รถรถอ่าสีฟ้านะครับ
มาสด้าน้อยครับ
ขาย อยู่เส้นทางที่ จาก ออกจากอุดรมานะครับออกจากอุดร
จากเสียทักหน้า
จาก ทาง อุดรไปหนองคายนะครับกิโลเมตรที่เท่าไหร่บุนี่
ประมาณสิบสิบสองสิบสาม
ประมาณกิโลเมตรที่สิบสองหรือกิโลเมตรที่สิบสามนะครับ
ก่อนแยกบ้านผือห้าร้อยเมตร
ตรงข้ามนะครับเพิ่นจะมีป้าย
สังเกตต้นปาล์มบ้างสิครับ
เออมีปลาปลาป่ามมีสวนสวนป่ามนะครับ
ต้นปาล์ม ต้นปาล์มแมนโลด
ก่อนก่อนอ่า นี่ครับเส้นทาง ก็มองมองมองหันอาจจะเป็นขาย
หมูหัน
หมูหันนะครับหมูหัน หมูหันแล้วก็ต่อมานี่ก็เป็นหนู
หนูจ๋าโอ้ย
<laughs> หนูจ่าหนูหนูอบโอ่งนะครับผม
โอ้ครับ
นี่ครับ
อันนี้หางหมูครับ
อันนี้เป็นหาง หางหมูหางหมูนี่แปดสิบบาทหางหมูไม่ใหญ่นะครับหางหมูอบ
กรอบนอกนุ่มใน
หนูตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เอาพอลองชิมมึงพอ
อ่ะ ลอง ผมจะลองชิมอ่า หาง หางหมูนะครับหางหมูอบ อืม
ฟังฟังเสียงเพิ่นซับเป็นกรอบ
ทำเนื้อพลังเดียว โอ้โห กรอบมาก
ครับผม โอเค
ร้อยหกสิบ แปดสิบ โอ้ยก็เอาของตัวเนาะโมแมนตัวละ
สองตัวสองตัว
สองตัวครับ
สามร้อยยี่ เป็นสามร้อยแปด ถูกไหมครับ ร้อยหกสิบสองหางกับสามร้อยยี่สามร้อยยี่บวกแปดสิบเลย
สามร้อยยี่สิบ เป็น
บวกแปด สี่ร้อยพอดี สี่ร้อยพอดี ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา เอาไปดูลูกค้ากินน้ำนะครับ
ครับ
ไปดูลูกค้ากิน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้เจ้าของร้านครับ
<laughs> มาอุดหนุนได้นะครับผม
ครับผม
อ่า
เห็นเห็นโฮมสีชมพูรถมาด้าเฟมิเลียคลาสสิกจอดรถครับก่อนหอยแยกวันถือ
กับ
มันมากินหมี่แล้ว
การทำมาหากินแบบ
อะไรครับ
พ่อบ้านไหน
ซื่อสัตย์สุจริตนะครับผม
อะไรก่อนพ่อพ่อบ้าน
นี่ผมยิงว่าของน้องสอนนี่แหม่
อยู่หัวของหนองสวรรค์ทางไอ้ทางไปอำเภอกุดจับ
ครับหลังตลาดไทยซีดี
ครับผม หลังตลาดไทยสิริโอ้ครับครับครับ
ครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้มา เรียบร้อยสม นังจังใจมาเพื่อนขายนะครับเห็นได้ซิมแล้วแซ่บนะครับผู้ที่เบิ่งก็เกิดว่า อยากจะกิน หนูหนูอบโอ่งนะครับมันเป็นหนูเลี้ยงนะครับหนูเลี้ยงแต่ทำสะอาดหนูฟาร์มนะครับ
ว่า แล้วก็มีหางหางหมูด้วย
หางหมูใหญ่ๆนะครับหางละแปดสิบบาทหนูตัวละหนึ่งร้อยหกสิบบาท
มีหลายไส้ครับ
มีมีหลายไส้ไส้ใหญ่ไส้น้อยร้อย
ไส้ใหญ่กับสองร้อยห้าสิบไส้น้อยสุดนี่ก็ร้อยสี่สิบครับ
อ่า ร้อยสี่สิบขึ้นไปถึงสองร้อยห้าสิบเนาะ
ร้อยสี่สิบ ครับผม
ครับผมที่ถนนอุดรหนองคายนะครับประมาณช่วงหลักกิโลที่ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ อ่าสำหรับผมเมื่อนี้นะครับกับนายหนวดครับเอ่อพอไปเจอนะครับคุณร้านน้อยอยู่เรื่องรถ <laughs> หาอยู่คนอ่าเดี๋ยวไปซิม อ่าไปกินข้าวน้ำกันครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันเนาะสำหรับคลิปนี้มาซื้อหนูอบงขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ